โรตารี่เอื้ออารีกัน จิตผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรตาเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกันกัน
โรตารี่ของใครคะ
โรตารี่ของเรา
นายกผ่านพ้นตรวจมาลินีบอเถาะค่ะ สุภัตราเนื้ออ่อนค่ะ นายกเพ็ญศรีชูแสงค่ะ เนตรนันรัตน์อาเทพธุรพงศ์ค่ะ
เราคงยังต้องคงรักษาคะแนนกันจริงไหมคะ ยังคงอยู่แล้วก็เพิ่มขึ้นนะคะ
เรามีแต่การประชุมออนไลน์ แล้วก็ติดนิสัยมาตอนนี้บางสโมสรยังมี onsite กับออนไลน์ซึ่งจริงๆผมผมผมมองอย่างนี้นะครับว่า ออนไลน์ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใช้จากการประชุมโครงการเกิดจากการประชุมการแก้ไขปัญหาต่างๆเกิดที่การประชุม หรือแม้กระทั่งการทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดที่เป็นสากลเราประชุมแล้วเราเลิกเราจบแค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเล็งเห็นการประชุมเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งหนึ่ง คือสมาชิกภาพที่จะเพิ่มมาใหม่ไม่ใหม่ไม่ ไม่ต้องห่วงเรื่องรางวัลครับ ผมอยากให้มีการเพิ่มสมาชิกภาพอยู่แล้วแต่ต้องมีประสิทธิภาพให้นายกผมเนี่ยทั้งร้อยคนเนี่ยร้อยเศษเนี่ย รวมถึงผู้ช่วยด้วยนะครับผมก็เข้มข้นกับผู้ช่วยด้วยให้ได้รับรู้ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีของของโรตารี่ถ้าท่านมีความรู้ท่านจะบำเพ็ญประโยชน์ได้อย่างถูกต้องเม็ดเงินที่ลงไปมันก็จะลงไปได้ถูกต้องโรตารี่ระบบการเงินดีอยู่แล้วแต่ ทำยังไงให้มันลงไปชัดเจนที่สุดในบรรดา area ที่โรตารี่โฟกัสทั้งเจ็ดอย่างองค์กรจะเติบโตแข็งแรงได้ต้องมีคนคนต้องมีคุณภาพไม่ต้องมากพอสมควรเพราะองค์การเป็นประโยชน์ไม่ไม่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดเหมือนการไปทำธุรกิจถูกไหมครับ เราแค่เอาพอประมาณก็พอ นะครับแต่ตอนนี้ความรู้มันหายไปคนใหม่ๆเข้ามาเยอะเพราะ เพราะด้วยความที่สมาชิกเรา ล้มหายตายจากไปออกไป ก็กลายเป็นว่า สมาชิกใหม่มาเป็นมาก็มาเป็นนายกทันทีเลยจำได้ว่าในสมัยก่อนๆนู้นเนี่ยกว่าจะเป็นนายกได้นี่เจ็ดแปดปีสิบปีนะจะเป็นนายกได้ต่อคิวกันเยอะแยะหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมผมขออนุญาต นำสิ่งที่ภาคอยากให้ภาคภาคเราเติบโตไงมาคุยมามาปรึกษาพูดคุยกับท่านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวท่านมีอะไรเสริมเสริมมานะครับผมผมอย่างที่ว่าแล้วผมเน้นเรื่องสมาชิกภาพ ถ้าไม่มีคนคนไม่มีคุณภาพทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ แต่ที่ที่เรียนถามท่านสมาชิกภาพภาพไว้ว่ามีสิบเก้าคนคนที่ active อะ active หมายว่าร่วมประชุมทำกิจกรรมไม่ต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสัก สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีประมาณกี่คนครับจากสิบเก้าคน ค่อยๆจ่าย สโมสรเนี่ยยกตัวอย่างว่าเขาเก็บปีสี่พันบาท สี่พัน บาทตอนนี้ไม่พอนะครับ อาร์ ไอ กับค่าบำรุงภาคไม่พอนะ ต้องประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึงจะ พอได้พอได้กันนะครับ
ระบบ
ฮะรวมค่าอาหารด้วยไหม อ่าโอเคเยี่ยมมากครับอันนี้ดีฮะ การวิธีแก้ไขซึ่งสิ่งเหล่านี้อยู่ในสหรัฐอเมริกาแพงอยู่แล้ว ก็ก็ก็เป็นตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการบำเพ็ญประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราถึงบำเพ็ญประโยชน์เราจะไม่ใช่ว่าการกุศลเราจะเราที่จะไม่ใช่คำว่าทำบุญเราใช้ว่าบำเพ็ญประโยชน์นี้ถือว่าเป็นสโมสรที่ค่อนข้างเข้มแข็ง นะครับ
ถนนปลอดเหตุชีวิตปลอดภัยเราก็สามารถใช้นักเรียนจากโรงเรียนของคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ท่านเชื่อไหม ตัวเนี้ยท่านบอกเป็นจุดแข็งบางสโมสรด้วยส่วนมาก
ด้วยก็ทำให้งานของเราได้ต่อต่อเนื่องกันและก็ประสบความสำเร็จนั่นคือจุดแข็งของเรา
อ่า เห็นไหมครับ อ่าอันเนี้ยเดี๋ยวสโมสรอื่นจะรู้ว่านราธิวาสเอาตรงนี้เป็นจุดแข็งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกตรงนี้เป็นจุดอ่อนเพราะผมไม่ว่าง เห็นไหมครับมุมมองแต่ละสโมสรต่างกัน ถ้าเราบางครั้งผมยังบอกเลยว่าผมเคยคุยกับในสภาว่าบางทีจุดอ่อนของเราเนี่ยมันก็เป็นสามารถจุดแข็งได้นะถ้าเราไปหาเวของมันอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยถูกต้องเลย
เวลา
ครับ
ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครเวลาเราจะไปไหนก็เราสามารถที่จะ
ครับ
งานให้ลูกน้องเราไปเราก็เหมือนพี่ทะเลาะน้องน้องทะเลาะพี่พ่อทะเลาะแม่เป็นปัญหาครอบครัวความในไม่ออกความนอกไม่ให้เข้า
อืม อืม โอ้อันนี้ต้องตบมือเลยนะครับก็คล้ายๆสโมสรผมแหละทุบโต๊ะกันเลยนะ ต่อไปก็
สำหรับอ้ออ้ออาจจะมาประมาณ สองถึงสาม ปี สิ่งที่เห็นก็คือเราคุยกันนะคะพอเราคุยกันเราก็รู้สึกว่ามันก็จบตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้นนะคะ
แล้วก็ four way test เราก็ไม่โกหกด้วยว่าเราไปที่ควนลังบอกอย่าเลย ขอ on on-site ทั้งสองครั้งเลยดีกว่า การพบเจอเจอกันเนี่ยมันคือมิตรภาพอย่างหนึ่ง
อ่าเหมือนที่ผ่านมาค่ะสโมสรโรตารี่ทำอะไรหลายๆอย่างในจังหวัดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปพูดคุยค่ะ
นะครับ
มีน้องคนนึงเขาก็ที่เข้ามาใหม่เนี่ยค่ะก็เขาก็อยากจะเข้ามาอีกคนนึงเราก็ไปทาบทามแล้วก็ช่วยกันกับ ผู้ช่วยอะค่ะก็ก็เข้ามาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาท่านอดีตนายกทำไว้ดีค่ะ
ผมล่อด้วยการ มีทัวร์ไหว้พระทุกปีก็เอาจากทัวร์ไหว้พระ หลายๆท่านก็มาทัวร์ไหว้พระครับปู่จับนะฮะประมาณนั้นก็เราก็สังเกตนะครับแล้วบางที ที่เราผมได้พูดคุยมาหลายสโมสรก็นำเสนอเขาว่า ลองไหมว่าเรามีจัดอบรมสมมติทุเรียนกำลังดังคนมาปลูกทุเรียนเยอะจัดอบรมเรื่องการปลูกทุเรียน นะครับจัดการจัดการอบรมในสิ่งที่ตอนนั้นกำลังเป็นเป็นเรื่องสำคัญแบบฟรีนะครับ แล้วก็เราก็สอดแทรกในเรื่องหาโรตารี่เข้าไปที่นี่เก่งอยู่แล้วนะครับ เก่งอยู่แล้วนะครับมีมีมีอาจารย์สมโชติอยู่ก็เก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มัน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 สอดสอดแทรกเข้าไปในเรื่องการบรรยายได้นะครับแล้วพวกเราก็สแกนดูว่าคนไหนมีแวว อะไรเงี้ยมาบ่อยๆแล้วก็เวลาเปิดคลิปวิดีโอของโรตารี่แล้วสนใจ เอ่ออะไรเงี้ยก็หรือมาถามเราคนที่มาถามเราเนี่ยถึงแม้ถามด้วย ทัศนคติที่ลบ ก็ถือว่าสนใจนะบำเพ็ญประโยชน์เนี่ย เอ่อโรตารี่กำหนด area ที่โรตารี่โฟกัสไว้อยู่เจ็ดอย่างซึ่งท่านรู้อยู่แล้วในการเรียนรู้ นะครับว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับ สอบแล้ว ฮะมีอะไรบ้างครับ
แม่
อานายกตอบสักสองข้อ
เกี่ยวเกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะ
แม่และเด็ก
แล้วก็การศึกษาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำดื่ม
สิ่งแวดล้อมสันติภาพ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเจ็ด เจ็ดเจ็ดอย่างนะครับตัวนี้มาเนี่ยมันครอบคลุมหมดแต่เพียงแต่เราไม่รู้ว่าเราทำเนี่ย มันลงไปอยู่อย่างนี้ตรงไหน อยากให้ท่านประธานประโยชน์เนี่ยกับสมาชิกหารือกันแล้วก็ เอาเอาโครงการของเราเนี่ย วางเข้าไปในเจ็ดตัวว่าอยู่ตรงไหนบ้างไม่ต้องทำให้ครบครับบางที่มันทำครบไม่ได้อยู่แล้วแต่ให้เรารู้ว่าเรายังเราทำบำเพ็ญประโยชน์อยู่ใน part ไหน นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งนึกเองว่าใช่บางทีไม่ใช่นะครับ ก็ต้องปรึกษาอย่างเช่นถ้าผมแนะนำ ก็จะต้องปรึกษา ตอนนี้ผมมีตั้งประธาน Seven Area มาแล้วก็คือคุณหมอสมชายที่ราชบุรี นะครับ อันนี้ถามได้เลย คนนี้ตอนนี้เริ่มศึกษาอย่างจริงจังแล้วนะครับ เพราะว่าผมอยากให้พวกเราเนี่ยอย่างที่เรียนท่านทราบว่าหนึ่งสมาชิกแข็งแรงปุ๊บบำเพ็ญประโยชน์ต้องถูกวิธีถูกทางทำบุญดีหมดแล้วครับแต่ว่าทำยังไงให้เม็ดเงินมันลงไปได้เต็มที่ที่สุดนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าแต่อันอันที่สำคัญคือ เวลาท่านศึกษาโครงการเนี่ยโรตารี่บอกว่าหนึ่งต้องวัดผลได้ สอง ต้องอยู่ใน area ที่โรตารี่โฟกัสเจ็ดอย่างไม่งั้น Open Grant ไม่มา Open Grant มาก็เป็นล้านนะครับภาษาหมื่นเหรียญก็ประมาณล้านเศษขึ้นไปญี่ปุ่นไต้หวันนะเราไม่ถึงมาเลเพราะว่ามาเลให้หนึ่งต่อหนึ่งมาเลขอห้าพันเขาให้ห้าพันแต่เกาหลีญี่ปุ่นขอห้าพันเขาให้หมื่นหนึ่งถึงสองหมื่น นะครับต่างกันนะ อืมเพราะนั้นผมบอกว่ามาเลทำได้แต่มันเสมอตัว เราต้องไปคืนเขาแต่เกาหลีบางทีไม่ต้องคืนก็ได้เขาก็รู้ว่าเราบริจาคมากต้องการทำ Impact ลงในพื้นที่บังเอิญเนี่ยผมก็ลงไปในไลน์กลุ่มผู้ว่าสี่คน คำถามคือบอกเออพี่จะไปหาดใหญ่พอดีเลยบอกพี่จิ๋วไปทำไม บอกอ๋อจะไปมอบ Global Grant เหรอทำไมเรื่องอะไรแกบอกอนามัยในแม่และเด็กซึ่งผมตกใจมากอ๋อเดี๋ยวเล่าเรื่องเกาหลีก่อนเกาหลีเริ่มมองแล้วว่า ทำไม พวกคุณบริจาคแต่เครื่องมือแพทย์กับเครื่องกรองน้ำอย่างอื่นไม่ทำเขามองว่าอร่อยจะคอร์รัปชันนะแต่ว่าเราก็บอกเขาว่าไม่ใช่ แต่เราไม่บอกมันทำง่ายวงเล็บไม่ใช่แต่เราบอกเขาว่า เราต้องการอีกเยอะแต่น้ำเนี่ยไม่ต้องการเยอะแล้วแต่ว่าไอ้เครื่องมือแพทย์ยังต้องการเยอะแต่ว่าเขาไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมทุกสโมสรเครื่องมือแพทย์กับเครื่องน้ำอะไรเลยไม่มีแล้วทำไม area ห้า area ไม่ทำ ใช่ไหมครับเขาก็จะมองอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยปรึกษาพวกเราได้ครับบางทีเราไปเห็นจากสโมสรมันมี ธนาคารน้ำของนครศรีธรรมราชซึ่งน่าจะทำได้เนี่ยนะทำให้ประจำทำให้ชำนาญแล้วเนี่ยวันที่ท่านได้แกนเนี่ยท่านไม่ต้อง worry เลย เพียงแค่ขยายสเกลแค่นี้
อยู่ที่โรงเรียนแต่ถ้าเราอยากทำกิจกรรมที่แบบที่ท่านบอกว่าเอออยากให้เขาได้เรียนรู้จริงเขารู้ก็ไงเลยเราไปส่งเสริมการเรียนรู้ให้เขาอ่ะเรามอบเลยเราไม่ต้องมอบให้เลยเรามอบเลยอ้าวน้องได้อ่าอันนี้อ่ามอบให้เลยหนังสือหนึ่งเล่มอ้าวหนังสือวายอ่าอย่างเงี้ย
จริงๆมอบอะมอบหนังสือเป็นสิ่งที่ดีนะครับในห้องสมุดควรจะ
เอาฮะคือให้น้องเขาไปเลยใครอยากได้
ควรทำอยู่แล้วควรทำที่ห้องสมุดอยู่แล้วครับดีกว่า
เอาฮะดีกว่า
แต่แต่เพียงแต่ว่า ถ้าโครงการที่จะเข้าแกลน มันต้องวัดผลได้
แหวน
มันต้องวัดผลได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อเลยปกติเราก็จะไปดูที่โรงพยาบาลเราไปดูปลายน้ำและหมายถึงว่า
ไปนะ
คลอดและมีลูกและให้นมและแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนไปให้ความรู้
มันพูดคุยได้ เป็นห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบคนเลยวันนั้นมาสามสี่ร้อยคนก็เขาสามารถพูดได้เป็นหมื่นคนตั้งครรภ์จนคลอดออกมาแล้วเนี่ย ก็ดีครับอันนี้ก็เป็นโมเดลที่ดีครับโครงการเป็นประโยชน์ที่ตรง มีห้อง Impact ห้อง Rich ห้อง Engage และห้อง Adapt แต่สาม สามฝ่ายไปอยู่พร้อมนายก เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันจะเข้า
คือการจะให้รู้เลยว่า
มันเข้าถึง ของสมาชิกทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับนี่เป็นปีแรกแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนได้เดือนเดียว ก็สงสารท่านไปกิจอยู่เหมือนกันท่านไปกิจก็เปลี่ยนโอ้ โหปั่นอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเราก็จะพยายามทำให้ดีสุดแต่ว่า ผมเรียนท่านว่างี้ <coughs> เดือนที่แล้วเนี่ยผม ผมไป ดี ที เอ ของภาคสามสามหกศูนย์ที่เชียงราย ก็นั่งคุยสี่ภาคแล้วก็ท่านเจสันลิมซึ่งประธานภาพลักษณ์โซนอยู่สามสามห้าศูนย์นะครับ แกก็บอกยังคิดไม่ออกเลยว่าแบงค์จะทำยังไงผมไม่ของผมเนี่ยเปลี่ยนแล้วผมบอกท่านไปกิจแล้วว่า เปลี่ยนห้อง ตามสียังไงนี่คือแผนธุรกิจเลยนะครับ อ่าโรตารี่เนี่ยพลิกพลิกมาละพลิกมาใช้ตัวนี้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่า น่าสนใจในการที่จะไปอบรม Vibrant เพราะเพราะตัวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนใหม่แล้ว นะครับ ลองลองดูครับอันนี้เพราะประธานไม่ทำหรอกส่วนมากนายกทำทุกสโมสรผมก็เป็นนายกบูต้าก็เป็นนายกทำอ่ะประธานไม่ทำหรอกแล้วอ่านไม่ธรรมชาติ <coughs> เอาทำจริงขับเลยซื้อก่อนมาจากนี่เลยนะผมก็ตามตามเนี่ยจุดอ่อนจุดแข็ง SWOT analysis มาใส่เลยเห็นไหมให้มั่นคงแล้วก็เดินต่อไป โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม ตัวเองว่าแข็งแกร่งยังไงเพื่อรับรู้ นะครับก็อาจจะหลายๆท่านผมจะเชิญเป็น facilitator ในอนาคตเพราะผมอาจจะดูตรงนี้ด้วยช่วยท่านไปกิจด้วยเนี่ย เพราะผมจริงๆผมจะเน้นอดีตนายกว่าเป็น facilitator มากกว่าอดีตผู้ว่าการภาคอันนี้บอกเลย นี่คือนโยบายผมผมศึกษาก่อนก็มาพูดทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเน้นว่าคนที่เป็น facilitator ผมต้องทำงานกับสโมสรถ้าผมรู้ว่าไม่ทำผมไม่ให้
ทุกท่านก็จะได้เห็นว่าท่านชัดเจนแล้วก็อยากจะให้พวกเราอะค่ะเหมือนทั้งปีได้แบบเหมือนได้ออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆก็ตอนแรกว่าจะพูดในบนเวทีก็คือ The Magic of Rotary ของท่านนะคะก็คือการที่เราทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆจนมันรู้สึกชำนาญแล้วก็เกิดอ่าเป็นนิสัยแล้วก็เกิดผลมันก็จะเกิดผลลัพธ์ออกมาเราจะเสกอะไรก็ได้เพราะเราทำสิ่งนั้นเป็นนิสสัยอยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะ
เป็นนิสัย อาจจะให้พูดไปที ทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำจนเป็นนิสัย
เนี่ย
เหมือน เหมือนเสกมันออกมาได้ทันทีเพราะเวลาท่านทำอะไรซ้ำๆเนี่ยมันจะออกมาโดยโดยไม่ต้องพูดเลย อ่าอ่าอย่างนั้น
ก็
เดี๋ยวให้พูดคำนี้ผมไม่พูดได้ดังใจใช่ใช่
ทำซ้ำๆทำ
ให้พี่เขาเขียนสคริปต์ให้เลย
ท่านนายกเอ่อนายกอ้อนะฮะลืมชื่อจริงไว้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะแล้วก็เอ่อนายกก่อตั้งแล้วก็อดีตนายกทุกท่านและสมาชิกทุกทุกคนครับกินแล้วก็ นอนไม่หลับเลยพี่พี่อยู่นอนไม่หลับจริง อ่ะฮะแล้ววันนี้ก็มารับท่านภาคเช้ามา เจ็ดโมงครึ่งไปตอบก่อนขอดู Google Map ก่อนนี่เขาบอกว่าอีกห้านาทีถึงอีกห้านาทีถึงไม่ตอบถ้าหลุด Google Map ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันก็เลยตอบเจอกันพวกเรากอดกันพวกเราไม่ค่อยชักแฮนด์ฮะพวกเราไม่ได้แค่ยิ้มและเดินพวกเรากอดกันแต่ถ้าเรามีอะไรเราก็จะทำให้เต็มที่ของสโมสรนราธิวาส
พวกเราสโมสรโรตารี่นราธิวาสยินดีต้อนรับผู้ว่าการภาคจักรชัยวิสุทธากุลค่ะ
เย้